สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง You Activities Channel นะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิว เจลลี่เบลลี่หรือเจลลี่บีนกลิ่นเบียร์สดนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาแกะกันเลย นี่นะคะเราก็แกะออกมาแล้ว เดี๋ยวเราก็จะลองมาชิมกันดูเลย เราขอแอบดมกลิ่นก่อนนะคะ กลิ่นกลิ่นเหมือนของหมักดองนะคะ ไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่าอันนี้เราไม่เคยกินเบียร์นะคะ เราก็เลยไม่รู้กลิ่น เดี๋ยวเราก็จะมาลองชิมดูกันเลย นี่นะคะมันก็จะเป็นสีเหลืองเหลืองทองทองหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาลองชิมกันเลย รสชาตินะคะมันก็จะหวานหวานด้านนอกหน่อยนึงนะคะ แล้วพอเคี้ยวไปด้านในนะคะ มันก็จะหนึบหนึบแล้วมันก็จะมี รสชาติหวานมากขึ้นค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกด subscribe และกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง You Activity นะคะ สวัสดีค่ะ